แห่งชาติ ฉบับที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องขอให้ระงับการถ่ายทอดออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เคเบิล โทรทัศน์ระบบดิจิตอล และสถานีวิทยุชุมชน เพื่อให้การเผยแพร่ข่าวสารไปสู่ประชาชน เป็นไปด้วยความถูกต้องปราศจากการบิดเบือน อันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด จนส่งผลกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย จึงให้สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเคเบิล โทรทัศน์ระบบดิจิตอล และสถานีวิทยุชุมชน ระงับการถ่ายทอดออกอากาศทันทีดังนี้ หนึ่ง สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอ็ม วี ไฟว์ สอง สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ดี เอ็น เอ็น สาม สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ยู ดี ดี สี่ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเอเชียอัปเดต ห้า สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม พี แอนด์ พี หก สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม โฟร์ Channel เจ็ด สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Blue Sky แปด สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอฟ เอ็ม ที วี เก้า สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม T-News สิบ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอ เอส ที วี สิบเอ็ด สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Hot ที วี สิบสอง สถานีโทรทัศน์ Voice ที วี สิบสาม สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Rescue สิบสี่ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท สิบห้า สถานีวิทยุชุมชนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายที่กำหนด ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ตายร้ายดีก็เป็นไป